สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ 619 นะ วันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna Sea กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้นะฮะวันอาทิตย์นะบิตคอยนะหลายคนก็มองว่าจะเป็นลงไหมนะฮะก็ต้องดูคืนนี้อีกทีหนึ่งนะฮะ บิตคอยในช่วง กลางวันที่ผ่านมานะฮะก็พุ่งเหนือขึ้นไป 48,000 ดอลลาร์สหรัฐนะไปกระแทกนะฮะจุดไข่ปลาของเรานะฮะกราฟ week นะกลายเป็นขาขึ้นนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมมองที่ดี สาเหตุหลักๆเลยคงหนีไม่พ้นนะฮะ CEO นะของ BlackRock นะได้ให้สัมภาษณ์ว่า Bitcoin นะฮะไม่ต่างอะไรจากทองคำเลยนะแล้วก็เป็นทองคำที่สามารถโอนเงินและป้องกันมูลค่าของคุณได้ คือมันโอนเงิน ข้ามระหว่างประเทศได้นะฮะแล้วก็ป้องกันนะ มูลค่าของเงินให้คุณได้ ประโยคหลังนี่แหละสำคัญ เพราะอะไร เพราะว่ามันอาจจะมีสึนามิลูกใหญ่เกิดขึ้นนะอันนี้ก็ว่ากันไปนะ วันนี้เองจาวันก็พยากรณ์นะฮะราคาของ Luna Sea ระยะสั้น อันนี้เป็นการขึ้นระยะสั้นนะระยะสั้นหลังจากนี้ เพราะว่า ทางเทคนิคเนี่ย Luna Sea เนี่ยทำ pattern แล้วนะส่วน Luna Sea เองนะก็มีการไปถามนะ Google Bard นะว่า Luna Sea ในปี 2050 นะฮะจะยังมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยหรือไม่ ซึ่ง Google Bard เองก็ให้คำตอบทำไมต้องเป็น Google Bard นะเป็น ChatGPT ได้ไหม คืออย่างนี้ฮะ คนที่สร้าง Google Bard เนี่ยเขาก็เป็นเจ้าพ่อ AI นะฮะ แล้วเขาก็ลาออกนะพอหลังจากเขาลาออกเนี่ยเขาก็เปิดหมดทุกอย่างเลยว่าตัว AI ของ Google เนี่ย มันเหมือนมนุษย์ คือมันมี อะไรที่ร้ายอ่ะนะฮะเขาก็เลยออกมาเตือนเรื่อง AI ตรงนี้ด้วย ซึ่งเป็นผู้สร้างแล้วก็ออกมาเป็นผู้เตือนนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อยู่พอสมควร ถ้าเกิดคุณ พิมพ์เข้าไปใน Google นะฮะว่าเจ้าพ่อ AI นะฮะของ Google เนี่ยลาออกแล้วก็มาพูดอะไรบ้าง ฉะนั้น ตัว Google Bard เองนี่ก็น่าสนใจนะในเมื่อ ผู้สร้างเองเนี่ยเขามองว่า มันเหมือนมนุษย์นะแล้วมันอาจจะร้าย กว่ามนุษย์ก็ได้ก็ว่ากันไป ฉะนั้นสิ่งที่ AI พยากรณ์นี่ก็อาจจะไม่แน่นะ อาจจะจริงซะทั้งหมดเลยก็ได้นะก็ดูกันไปสำหรับเรื่องนี้อ่ะมาเรื่องแรกนะฮะ จริงๆวันนี้เองเนี่ยก็มีเรื่องเสริมนะฮะซึ่งเป็นเรื่องแทรกผมจะไว้พูดท้ายคลิปนะฮะก็คือชุมชนเนี่ยเริ่มมีการแฉนะฮะกลุ่มนะ node เดิมๆที่โหวตกันเนี่ยนะฮะว่าใครอยู่เบื้องหลังนะที่โหวต no โหวต no เนี่ยแล้วก็เป็นการเหมือนบล็อกโหวตนะฮะให้โหวตเหมือนคล้ายๆว่าแค่ดูแลระบบนะซึ่งก็หลายๆคนก็แชร์มานะผมก็มองว่ามันก็เป็นบางทีมันอาจจะเป็นข้อกล่าวหาก็ได้นะฮะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะในเรื่องนี้ สำหรับบิตคอยนะหลายคนก็ถามบอกว่า บิตคอยกับโซลาน่าเนี่ยพุ่งเอาพุ่งเอานะตั้งแต่ราหูย้ายออกดาวพฤหัสอยู่ในดวงของบิตคอยอย่างเดียวเนี่ยพุ่งนะพุ่งตั้งแต่ตรงเนี้ยนะฮะตั้งแต่คุณเห็นเนี่ยนะฮะตั้งแต่วันที่ 17 ตุลา66 แล้วลากยาวมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ไป ถ้าคุณไปดูเนี่ยไอ้แท่งเนี้ยเกิดจากวันที่ราหูย้ายแล้วก็ลากมา หลายคนก็บอกว่าในดวงของบิตคอยเกิดราศีตุลนะฮะ โซลาน่านะเกิดราศีตุลนะแล้วก็ส่วนราศีเมษก็คือตัวลูน่าใช่ไหมฮะตัวลูน่าเองเนี่ยเกิดราศีเมษทำไม ดาวพฤหัสไม่ให้คุณเหมือนกัน คือทั้งสองดวงเนี่ยเกิดคนละวันนะ เสร็จแล้วดาวพฤหัสในพื้นดวงเนี่ยได้ตำแหน่งต่างกันนะถ้าคุณไปผูกดวงเนี่ยตำแหน่งดาวพฤหัสในนวางเนี่ยของตัวบิตคอยได้ตำแหน่งใหญ่นะส่วนตัวของตัวลูน่าเองเนี่ยจะมีราหูนะมีอังคารมีเสาร์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นตำแหน่งที่ดี ส่วนดาวพฤหัสเขาเนี่ยกำลังมันแค่ 60% ฉะนั้นตัวลูน่าซีเองเนี่ยจะต้องอาศัยดาวมาช่วยอีกสักครู่หนึ่งนะจะลำพังดวงตัวเองไม่ได้นะคือดาวพฤหัสดวงเดียวไม่ได้ต้องอาศัยดาวดวงอื่นเพื่อมากระแทกให้เกิดพลังถึง 100% มันก็เหมือนเอาง่ายแบตเตอรี่มันไม่เต็มอะนะฮะมันต้องรอตัวอื่นมากระแทกซึ่งรอบที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงขึ้นเว็บก่อนเนี่ยอังคารต้องศุกร์นะหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีเกณฑ์เข้ามาก็คือพุธต้องจันทร์นะ แล้วก็ศุกร์ต้องอังคารเดี๋ยวคุณดูไปเรื่อยๆนะฮะสำหรับตัวลูน่าซีแต่คือจนแล้วจนรอดเนี่ยมันจะต้องขึ้นเว็บใหญ่อ่ะ1เว็บก่อนที่ดาวพฤหัสจะย้ายวันที่30เมษายน67อันนี้สำหรับลูน่าซีนะส่วนตัวบิตคอยพี่ใหญ่ให้เขาลากไปฮะเพราะว่าก็เป็นผลดีนะกับลูน่าเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดเขาไปถึง 150,000 นะถึง 250,000 เมื่อไหร่เนี่ยตัวลูน่าก็จะถูกลากไปด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็น AI พยากรณ์นะส่วนบิตคอยอย่างที่บอกแล้วฮะว่าตั้งแต่ราหูย้ายออกเห็นไหม แท่งแรกนะราหูย้ายออกอันนี้เป็นแท่งวีคนะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยนะตั้งแต่วันที่17ตุลา66นะเห็นไหมเนี่ยแท่งเนี้ยคือ17ตุลา66นะ17ตุลา66มาลากยาวมาจนถึงปัจจุบันนี้ดาวพฤหัสยังไม่ย้ายจนถึงราคาณปัจจุบันตัวบิตคอยขึ้นนะครับอยู่ในกรอบนี้อันนี้ก็เป็นกราฟเดิมนะฮะผมก็เซฟเก็บไว้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะลากยาวไปจนถึงดาวพฤหัสย้ายหลังจากนี้มันจะต้องอาศัยดาวเล็กแล้วต่อไปเนี่ยนะฮะถ้ามันค้างฟ้าอยู่แนวนี้เนี่ยก็จะลากไปจนถึง ราหูเข้านะแต่วันนี้เองเนี่ย ตัวคริปโตคอนนะก็พยากรณ์ในลักษณะที่เดิมเนี่ยเขาให้วันที่เอาไว้คือบิตคอยจะทำ all time high เนี่ยในวันที่28พฤศจิกายนปี 2565 นะแต่เขาย้ายฮะ เขาย้ายวันให้เร็วขึ้นจาก28พฤศจิกายนเนี่ยเขาย้ายมาเป็นวันที่11เมษายนนะ11เมษายนนะซึ่งไปสอดคล้องพอดีฮะเพราะว่าวันที่ วันที่ 8 พฤษภาคม 68 นะ 8 พฤษภาคม 68 ไปจนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน 69 เนี่ยราหูจะต้องเสาในดวงของ Bitcoin อันนี้จะเป็น wave all time high ในช่วงนั้นนะในช่วงนั้นซึ่ง ตัว crypto quant เนี่ยนะฮะสายกราฟนะสายเทคนิคนะเขาขยับเข้านะเขาขยับเข้าให้เร็วขึ้นให้เร็วขึ้นเรามาดูนะฮะ บทสัมภาษณ์ของ CEO นะฮะตัว BlackRock เองเนี่ยก็บอกว่า Bitcoin ไม่ต่างอะไรจากทองคำที่เคยเป็นมาหลายพันปีนะมันเป็นสินทรัพย์ที่ป้องกันคุณนะป้องกันทรัพย์สินคุณนะป้องกันหลายๆอย่างแล้วก็สามารถนะโอนทำธุรกรรมข้ามทวีปข้ามโลกได้นะข้ามประเทศได้ ไอ้ตรงนี้เองเนี่ยถือว่ามีความสำคัญอย่างมากเลยนะฮะอย่างที่เราบอกนะฮะว่าตัวกองทุนเหล่านี้เนี่ยเขาย่อมรู้เห็นแนวโน้มของหนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะเขาคงเห็นเม็ดเงินที่มันเป็นหนี้อยู่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ 34.2 trillion นะหรือ 34 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอันนี้เป็นหนี้ที่โตมากกว่า GDP ของอเมริกาเนี่ย หลายคนทำคลิปก็บอกว่าอยู่ที่ประมาณ 100% หรือไงเนี่ยนะคุณก็ต้องไปดูเอานะ อันนี้เขาก็ต้องเห็นพอเขาเห็นเนี่ยเขาก็คงหาที่หลบภัยนะเขาคงหาที่หลบภัยตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าวาฬต่างๆเนี่ยเริ่มเก็บนะฮะเก็บบิตคอยน์เก็บ ค่อนข้างที่จะแบบซื้อเก็บเยอะจนทำให้นะสายเทคนิคนะขนาด crypto quant เนี่ยนะฮะว่าให้วันที่แม่นๆเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยขยับขึ้นนะโดยขยับวันที่ จากเดิมเนี่ยนะมันจะจบในบล็อกนี้ประมาณวันที่28นะ28พฤศจิกายนนะรอบนี้เนี่ยเขาขยับมานะฮะเป็นวันที่11นะฮะพฤศจิกายนนะ11พฤศจิกายนนะ11พฤศจิกายนนะมันจะขยับเร็วขึ้นนะเขาขยับไม่ใช่พฤศจิกาสิเขาขยับมา11พฤษภาจาก28นะ28ของเดือนพฤศจิกามาเป็นวันที่11นะพฤษภานะพฤษภานะเนี่ย11พฤษภาเร็วขึ้นฮะเร็วขึ้นฉะนั้นเนี่ยall time high หรือราคาจุดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ150,000ขึ้นไปถึง200,000นะ150,000ถึง200,000เนี่ยจะขยับนะ เข้ามาใกล้เร็วขึ้นนะ มาใกล้เร็วขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอันนึงซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงช่วงระยะเวลาแล้วเวลาลงก็จะลงเร็วขึ้นนะฮะอันนี้ก็เป็นกราฟพยากรณ์นะกราฟพยากรณ์ส่วนวาฬเองก็ตอนนี้ก็ไล่เก็บบิตคอยน์ฮะเพิ่มขึ้นใน3สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยรวมๆกันเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย เป็น 100,000 นะ 140,000 บิตคอยน์ภายใน3อาทิตย์นะแล้วก็มีการถอนบิตคอยน์ออกจาก Exchange เนี่ยนะโอนออกไปข้างนอกเลยนะคือเก็บยาวๆเลยก็ไม่เชื่อใจพวก Exchange ก็เอาไปเก็บนะฮะ ส่วนจาวันเองก็มุมมองจริงๆเนี่ยเขาบอกไว้นานแล้วนะว่าบิตคอยน์เนี่ยมันจะเป็นขาขึ้นเนี่ย นะฮะบิตคอยน์จะเป็นขาขึ้น ตอนนั้นนะเขาโพสต์ไว้ในวันที่ 23 นะมกราคมนะ 23 มกราคมบอกว่าเนี่ย การลงลักษณะนี้เนี่ยมันจะเป็นขึ้นนะเพราะว่าครั้งก่อนที่มันลงครั้งนี้มันก็ขึ้นลงครั้งนี้มันก็ขึ้นลงครั้งนี้มันก็ขึ้นลงครั้งนี้มันขึ้นยาวลงครั้งนี้เขามองว่าขึ้นนู่นแหละจนไปถึง 60,000 อะไรนะ 67,000 67,000 นะ 67,000 ฉะนั้นเนี่ยการขึ้นครั้งนี้นี่ก็ถือว่าแม่นอยู่พอสมควรนะเพราะว่า กราฟเนี้ยนะฮะเกิดขึ้นในเดือนมกรานะในเดือนมกรานะแล้วเขาทำนายว่าขึ้นนะฮะหลายคนจะบอกว่าลงใช่ไหม เจ้านี้ก็บอกว่าพอหลังจากนั้นมามันลงเสร็จมันขึ้นเลย มันขึ้นเลยฉะนั้นเนี่ยมาแน่นอนฮะเนี่ยคือตัวราคาบิตคอยน์ถ้าเกิน 60,000 ไปก็คำพยากรณ์ส่วนบิตคอยน์ก็จะจบนะมันจะอยู่ที่ 60,000 ถึง 100,000 สำหรับปีนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูกันไปสำหรับบิตคอยน์ หลายคนก็บอกว่าอ้าว จาวันเนี่ยทำนายบิตคอยน์แม่นลูน่าล่ะนะฮะลูน่าเขาก็พยากรณ์ไว้เหมือนกันนะฮะตัวลูน่าเองเนี่ยตัวจาวันเนี่ยพยากรณ์นะ รอบถัดไป เป็นรอบถัดไปนะรอบถัดไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเป็นเงินไทยนะก็อยู่ที่ประมาณ2สตังค์ฮะรอบถัดไปเป็น2สตังค์นะฮะแต่สุดๆทางเขาเลยเนี่ยจะประมาณ4สตังค์16นะคือมันจะมี2เว็บอะนะเว็บแรกกับเว็บที่2ไอ้เว็บแรกเนี่ยเขาบอก2สตางค์นะไอ้เว็บถัดไปเนี่ยมันจะเป็นประมาณ4สตางค์16กันนะฮะแต่หลายคนก็ยังมองถึง3เซนอยู่นะ3เซนอยู่บางคนก็มอง3เซนเอาว่ากันไปนะจะกี่บาทกี่เซนยังไงมันก็มานะฮะคุณก็ดูไปในทาง pattern นะ เสร็จแล้วมันก็มีการถามฮะGoogle Bard นะ AI พยากรณ์มีการไปถาม Google Bard ว่า Luna Classic เนี่ยจะยังอยู่รอดปลอดภัยจนถึงปี 2050 ไหมนะตัว Google Bard เองเนี่ยก็ตอบคำถามนี้เหมือนกันนะและตอบดีซะด้วยนะตอบอย่างก็คนตอบเลยนะไม่รู้ว่าสรุปเป็น AI หรือเป็นคนนะฮะ ปรากฏว่าเขาก็ให้คำตอบนะว่าแชทบอทเนี่ย กล่าวว่าแม้จะมีข้อขัดข้องนะสำหรับ Luna Sea นะจะมีข้อขัดข้องแน่ละทะเลาะกันจะเป็นจะตายอยู่ตอนนี้ มันก็เป็นเรื่องมันก็เหมือนสภา ประเทศไทยเรานะฮะก็มี ทั้งอะไรฮะทั้งสสนะที่เป็นอำนาจเก่าอำนาจใหม่มันก็ปนกันอยู่อย่างเงี้ยมันก็เหมือนประเทศลูน่าซี ประเทศลูน่าซีก็มีทั้งอำนาจเก่าก็คืออำนาจของ Terraform Lab นะซึ่งอยากจะให้แค่ดูแลรักษาบ้านไว้เฉยๆ นะเดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาจะกลับมาเนี่ย กับอีกกรณีหนึ่งคือพวกที่มาใหม่ก็คือนักการเมืองใหม่ๆนะก็เป็นพวกที่เกิดขึ้นนะหลังจาก Terraform Luna มันล่ม แล้วก็เกิด node ใหม่ๆเกิดขึ้นหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นฮะ node ใหม่ๆก็อยากจะฟื้นฟูเร็วๆนะอยากจะรวยเร็วนะเหมือนพวกเราอ่ะอยากจะรวยเร็ว เสร็จแล้วเนี่ยก็พยายามจะผลักดันข้อเสนอต่างๆ แต่ตั้งแต่คุณคริสซึ่งเป็น CEO คนปัจจุบันขึ้นมาเนี่ย node มันก็เริ่มโหวตไปในทางตรงกันข้าม อันไหนที่เป็นการดูแลระบบเนี่ยนะ ก็โหวตให้ผ่าน แต่ถ้าอันไหนเป็นการเปลี่ยนแปลงระบบเนี่ยหรือ renovate บ้านใหม่เนี่ยก็โหวตไม่ผ่าน เราจะเห็นข้อเสนอที่มีการโหวตในลักษณะทิศทางอย่างนี้ตั้งแต่เดือนพฤษภาปีที่แล้วเป็นต้นมานะตั้งแต่แกมาเป็น CEO อะนะฮะถ้าเกิดคุณไปดูนะ คือเหตุผลที่ผมรู้เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะทำคลิปทุกวัน พอทำคลิปทุกวันเราก็อ่านข่าวทุกวันพออ่านข่าวทุกวันเราก็ตามทุกวันนะแต่บางคนเนี่ยเขาเพิ่งมาจับไตได้ เนี่ยหลายๆคนเริ่มมาจับไตได้เห็นแชร์กันมานะบอกว่าสรุปแล้วใครอยู่เบื้องหลังการโหวตโนในครั้งนี้ใครอยู่ในเบื้องหลังของ กลุ่มนะฮะโนดที่โหวตโนในครั้งนี้และนะ มีการพูดถึงขนาดเชื่อมโยงนะฮะเส้นทางการเงินที่จ่ายให้ด้วยนะ ที่ติดสินบนกันเนี่ยนะฮะมาจากไข่นะอันนี้ก็เป็นการแฉของคนในชุมชนนะฮะอันนี้คือความขัดข้องที่เกิดขึ้นซึ่งแชทบอทก็บอกว่าแม้ว่าจะมีข้อขัดข้องนะแต่ Luna Sea ยังคงมีชุมชนที่สนับสนุนที่สำคัญซึ่งเชื่อมั่นและในศักยภาพของมันนะชุมชนนี้จะสามารถขับเคลื่อนและพัฒนาและนำไปใช้อย่างต่อเนื่องนะข้อโต้แล้วเขาบอกอีกประการหนึ่งสำหรับนะการดำรงอยู่นะอย่างต่อเนื่องของคริปโตเนี่ยตัวแบทเองก็บอกการก้าวหน้าเทคโนโลยี modern นะก็คือการพัฒนา AI นะตั้งข้อสังเกตนะพื้นที่สกุลเงินดิจิตอลกำลังพัฒนาและก้าว มีความเกิดความก้าวหน้าใหม่นะมีความสำคัญและอาจจะรอดนะจากปรากฏการณ์นี้เขาบอกกลไกในการลดอุปทานหมุนเวียนของ Luna Sea เนี่ยจะเพิ่มมูลค่าในทางทฤษฎีเมื่อเวลาผ่านไปอันนี้คือ AI นะ คนสร้างเนี่ยเขาลาออก เนี่ยสร้าง Google Bard เนี่ยแล้วเขาบอกว่า มันอันตรายแสดงว่าเขาเห็นอะไรที่มันน่ากลัวอยู่ก็คือเขาคงจะดูหนังมากไปหรือเขาก็ไม่แน่คำพูดเขาอาจจะจริงก็ได้เพราะว่ามีคนกลัวเรื่อง AI แล้วตอนนี้นะฮะกลัวว่าจะครองโลกนะขนาด ตัวบิลเกตเองก็ยังออกมาเตือนเลยนะเรื่องนี้ถ้าเกิดมันโจมตีระบบการเงินโลกนะคุณเอ้ย นะฮะระบบ SWIFT เนี่ยแค่โจมตีไป7วันน่ะนะไอ้ระบบ SWIFT ล่มเนี่ยนะฮะคุณเอ้ยคริปโตเนี่ยดังเพราะอะไรเพราะว่าคริปโตจะโตอย่างเร็วมากเลยเพราะว่าเงินจะไหลเข้าในทางนี้แทนเพราะว่าโอนระบบ SWIFT เนี่ยมันจะถูกโจมตีจาก AI ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเรื่อง เขาเรียกว่าทฤษฎีสมคบคิดนะฉะนั้นก็ถือว่าในทางสรุป แชทบอทเองนะก็มองว่าตัว Luna Sea ก็จะรอดนะก็จะรอดนะเขาบอกว่าอะไรนะความผิดพลาดอาจกัดเซาะความไว้วางใจและสนับสนุน Luna Sea ซึ่งจะนำไปสู่การละทิ้งในที่สุด เขาก็บอกว่าเน้นย้ำการสูญเสียการสนับสนุนของชุมชน คือเหมือนคล้ายๆว่าถ้าชุมชนไม่สนับสนุนนะ โอกาสรอดก็จะไม่มี ฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่ยังมีชุมชนอยู่ก็จะอยู่ไปจนถึงปี 2050 แต่เราไม่อยู่ถึงนั่นละฮะ เอาแค่บัน1 บาทเราก็บั้นไข่บั้นมันแล้วนะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งสำคัญนะ เอาว่ากันไป อันนี้เองเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดสักเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันก็มีการชี้ให้เห็นนะฮะว่า สรุปแล้วเนี่ยนะใครอยู่เบื้องหลังในการโหวตโนข้อเสนอที่ KYC คุณก็ดูเอาแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในคนในชุมชนนะที่กำลังอธิบายความเชื่อมโยงนะระหว่าง Terraform Lab กับตัว node ต่างๆ ที่อยู่เบื้องหลังคืออย่างนี้ฮะ คือการ KYC เนี่ยมัน KYC รวมถึง node ด้วย ซึ่งพอ KYC เราก็จะรู้แล้วว่าใครอยู่เบื้องหลัง node นี้ ใครคือตัวจริงอ่ะ ใครคือตัวจริง มันอาจจะจับโป๊ะไง จับโป๊ะว่าสรุปแล้วเนี่ย ไอ้ node ที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะ มันก็คือบัญชีแยกต่างๆป่ะ จากคนคนเดียวอ่ะ แต่ทำ node หลายๆ node เหมือนสร้าง node ขึ้นมาเพื่อมีอำนาจโหวตแล้วก็มีการไปดูถึงขนาดไอ้กระเป๋าเนี่ย14 กระเป๋าที่ผมเคยทำในคลิปก่อนๆน่ะ ผมมาจับผิดไอ้กระเป๋าเนี่ยมาตั้งนานแล้วนะฮะผมก็เนี่ยชุมชนก็เพิ่งจะเห็นนะแต่เราเนี่ยเห็นมาตั้งแต่ตอนล่มแล้วนะว่ามันมีกระเป๋าพิรุธอยู่ไอ้กระเป๋าใบนี้เนี่ยมันมีจำนวนของ Luna Sea เนี่ยเท่ากัน มันเท่ากันจนมันประหลาดนะคือมันเท่ากันจนถึงจุดทศนิยมนะบางทีก็หน่วยมันเท่ากัน มันก็แปลกดีเหมือนไอ้กระเป๋านั่นแหละนะซึ่งมารวมกันแล้วมันก็ไม่ใช่น้อยนะมันก็ถือว่าเป็นเม็ดเงินที่เยอะพอสมควร หลายคนก็มองว่าสรุปกระเป๋านี้เป็นกระเป๋าของใคร และกระเป๋านี้เนี่ยเป็นกระเป๋าที่ไม่ได้รับการ KYC ด้วยก็คือยืนยันตัวตนนะฮะ อันนี้ก็มีการกล่าวว่าเอ๊ะกระเป๋าใบนี้เนี่ยจะเตรียมไว้เพื่อเผาหรือเปล่า คือแยกไว้เพื่อเผาไหม ก็หาคำตอบอะไรไม่ได้ เพราะว่านี่แหละความไม่ชัดเจนว่า node เนี่ยสรุปใครอยู่หลังหน้ากากนะใครอยู่หลังหน้ากาก อันนี้ก็เป็นการจับโป๊ะนะฮะ จริงๆแล้วผมว่านะไอ้ข้อเสนอ KYC เนี่ยเป็นเพียงแค่ ตัวล่อนะเป็นแค่ตัวล่อเป็นแค่หมากตัวหนึ่งซึ่ง พวกนักพัฒนาอีกรุ่นหนึ่งอะนะฮะรุ่นคุณไม้พีอะไรพวกเนี้ยเขาวางเกมเอาไว้เพื่อที่จะเปิดโปงเปิดหน้ากากคือเปิดหน้ากากคุณเคยเห็นดูการ์ตูนที่มันชอบเปิดหน้ากากไหมว่าสรุปคนที่อยู่เบื้องหลังนั้นคือใครนะฮะนี่ก็ว่ากันไป ส่วน CoinGlass เองก็ลง 5 เหตุผลนะฮะที่ทำให้ Luna Sea เนี่ยเพิ่มขึ้นจริงๆผมก็มองว่า 5 เหตุผลก็ไม่มีอะไรละฮะก็คือ 1 การได้รับการสนับสนุนจาก Terraform Lab ด้วยการได้รับการสนับสนุนจากชุมชนนะการได้รับการสนับสนุนในการเผานะฮะและอาศัยช่วงเวลาที่บิตคอยขึ้น นะฮะบิตคอยขึ้นเนี่ยทำให้ขึ้นนะฮะแล้วก็ความ FOMO ของตลาดอะไรพวกนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็น 5 เหตุผลนะ อันนี้ก็เป็นการอธิบายเรื่องช่วงเวลาที่มีการขยับขึ้นนะจากเดือนพฤศจิกามาเดือนพฤษภาของปี 2025 หรือปี 2568 เดือนพฤษภาก็เป็นวันที่ราหูย้ายออกจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมนะแล้วก็จะไป เล็งพระเสาร์นะราหูต้องเสาคู่มิตรในดวงของบิตคอยนะอันนี้ก็จะเป็น all time high รอบถัดไปโดยใช้เกณฑ์ราหูต้องเสาคู่มิตรนะคุณสามารถตรวจสอบคำพยากรณ์ผมได้เอาวันเดือนปีไปผูกแล้วก็ผูกไปวันที่ 8 พฤษภาคมนะเอาวันที่ 9 เลยก็ได้นะ 9 พฤษภาคม 2568 นะคุณจะเห็นว่าราหูเนี่ยมันเล็งเสาคู่มิตรนะอันนี้ก็เป็นเกณฑ์อีกอันหนึ่ง ช่วง 7 วันที่ผ่านมาราคาของ Luna C เนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็มี volume การเทรดเนี่ยเพิ่มขึ้นอันนี้ก็ว่ากันไปส่วนพี่แม็กเองก็มองถึงนะเอาคอยเนี่ยนะฮะที่จะพุ่งขึ้นนะเติบโตไป4 trillion นะ4 trillion โดยใช้มาตรฐานปี 17 นะปี 2021 และปี 2025 เนี่ยนะฮะอันนี้เขาให้ปี 2025 นะก็วันปีนั้นเนี่ยก็จะเป็นปีที่ราหูต้องเสา ฉะนั้นนี่ แม็กก็บอกปี 2025 ใช่ไหม ตัวคริปโตคอนก็ 2025 ใช่ไหม ตัวราหูต้องเสาก็เกิดปี 2025 อีกแกนะปี 2568 อีกแกฉะนั้น all time high เนี่ยจะเกิดขึ้นในปี 2520ปี 2025 นะหรือปี 2568 นะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับตัว Market Cap นะตอนนี้เนี่ยตัว Bitcoin เองเนี่ยขึ้นมายืนนะราคาเหนือ จุดเดิมนะก่อนที่ลูน่าจะล่มถ้าใครจำได้นะราคาที่ 48,000 เนี่ยนะฮะเป็นราคาก่อนที่ลูน่าจะล่มก่อนที่ลูน่าจะล่มนะพอแปลว่ากลับมาจุดเริ่มต้นแล้วคือจุดพุแล้วนับหนึ่งแล้วนะนับหนึ่งนะ การถือกำเนิดใหม่ของลูน่าซีนับแต่นี้เป็นต้นไปนะนับแต่นี้เป็นต้นไปเพราะอะไรฮะเพราะราคาของบิตคอยกลับมายืนก่อนที่ลูน่าจะล่มเนี่ยอันนี้ช่วงลูน่าล่มเนี่ยช่วงลูน่าล่มอันนี้จะเป็นช่วง T arrow มั้งนะพวก3ลูกศรอะไรพวกนั้นน่ะล่มนะ แล้วก็จะมีพวกอะไรล่มอีกอันนี้ FTX แท่งนี้เป็นแท่ง FTX นะหลังจากนั้นมาก็ขึ้นนะฮะเพราะว่า ตัว Binance เองเนี่ย swap นะ convert นะฮะตัว BUSD เนี่ยที่จะเลิกใช้เนี่ยนะฮะมาเป็น Bitcoin มาเป็น Ethereum มันก็ขึ้นมาแท่งนี้หลังจากนั้นมาดาวพฤหัสเข้านะพอดาวพฤหัสเข้าก็อยู่เนี่ยในกรอบ sideway ขึ้นขึ้นลงลงกับราหูนะที่มันฟัดกันอยู่ตรงเนี้ยนะพอหลังจากนั้นมาพอหลุดจากราหูราหูย้ายวันที่17ตุลา66ขึ้นนะแล้วขึ้นจนถึงปัจจุบันนี้และจะไปต่อนะฮะ นี่ก็ว่ากันไปนะ จริงๆแล้วเนี่ยตัว Coinbase เองเนี่ยเขาก็เพิกถอนเหรียญต่างๆนะ คือถ้าเหรียญไหนเนี่ยมันมีผลนะเกี่ยวข้องกับการจดทะเบียนเนี่ยหรือทางกฎหมายนี่เขาก็เพิกถอน ฉะนั้นเนี่ยความคิดว่าจะให้ Coinbase list Luna Sea เนี่ยต้องมีความชัดเจนในทางกฎหมาย จริงๆแล้วเนี่ยตัว Terraform Lab เองเนี่ยควรใช้โอกาสที่ศาลเนี่ยตัดสินว่าเป็นหลักทรัพย์เนี่ยจดทะเบียนเสีย โดยในนามของตัวบริษัท เพราะว่ามันก็เป็นชื่อของบริษัทใช่ไหมฮะ พอจดทะเบียนเสร็จเนี่ยนะฮะ ไอ้ตัวลูน่ามันเป็นหลักทรัพย์เนี่ย การซื้อการขายเนี่ยมันจะถูกกฎหมายหมดเลยนะ พอมันถูกกฎหมายเนี่ยเม็ดเงินของที่มันเป็นเม็ดเงินพวกธนาคารพวกอะไรมันก็จะเข้าใช่ไหมฮะ ไอ้ตรงนี้มันจะโตได้โดยไม่ต้อง peg เลยนะ คือมันโตเองของมันอ่ะเขาเรียกว่าโตไปตามกลไก โดยใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ ฉะนั้นเนี่ยนะ ผมว่านะ จริงๆนะ ใครไปบอกไอ้คุณคิดหน่อยเหอะนะ ว่าเนี่ยทำไมคุณไม่จดทะเบียนลูน่าซีให้มันเป็นหลักทรัพย์ไปเลยใช้วิกฤตเป็นโอกาส คุณจะได้เงินมาใช้หนี้ค่าปรับ ผมไปดูแล้วนะฮะ คือกฎหมายอเมริกาเนี่ยเขาปรับให้กับหลักทรัพย์ที่ไม่จดทะเบียนเนี่ย500,000 ดอลลาร์สหรัฐเองนะ แค่500,000 ดอลลาร์สหรัฐนะ ส่วนหนี้ที่เกิดขึ้นในศาลของสิงคโปร์เนี่ยน่าจะรวมกันเบ็ดเสร็จประมาณ 500 ล้าน แต่ไอ้เงินแค่500,000 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยผมว่า Terraform Labs มีตังจ่าย มันมีตังจ่าย แต่หนี้ที่จะต้องจ่ายให้กับผู้ที่ เขาเรียกว่าผู้เสียหายอ่ะ ประเทศสิงคโปร์เนี่ยอาจจะถึง 500 ล้านนะพอไปจ่ายตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะชดเชยพวก T-Arrow อะไรที่มันเจ๊งๆกันไปนะฮะ ก็ต้องดูกันไป เพราะว่าถือว่าเป็นพันธมิตร แต่ถ้าเกิดเขาไปจดทะเบียนลูน่าซีและให้ลูน่าซีมันกลับคืนมาเนี่ยเขาไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาเงินจ่ายเลยนะ เพราะว่านักลงทุนต่างๆเนี่ยที่ถือลูน่าซีไว้จะได้รับเงินค่าชดเชยนั้น โดยใช้กลไกตลาดตรงนี้เป็นประโยชน์ ก็คือจดทะเบียนให้ราคามันขึ้นเพื่อชดเชยในส่วนที่ คุณถูกโจมตีไอ้กระเป๋า 14 ใบนั้นอาจจะเป็นกระเป๋าของบรรดาผู้เสียหายที่อยู่ในเครือข่ายก็ได้นะใครจะไปรู้ใช่ไหม สมมตินะ ผมก็เอาลูน่าซีไปให้ทุกคนเลยนะฮะวันหนึ่งมันขึ้นไปตามกลไกตลาดก็ถือว่าชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วนะอันนี้ก็ดูกันไปฮะมันก็เป็นการเชื่อมโยงกันนะฮะว่าสรุปใครอยู่เบื้องหลังนะ การโหวตโนตรงนี้ส่วนลูน่าซีเองก็ทำ pattern ที่มีแนวโน้มจะกลับไปที่2 สตางค์อีกครั้งอ่ะอันนี้ก็ว่าไปในทาง pattern นะส่วนกราฟปีนะของ บิตคอย รอบนี้ไม่ทิ้งหาง บิตคอยไม่ทิ้งหางฮะแปลกไหมการขึ้นครั้งนี้เนี่ยต่างจากครั้งก่อนนะถ้าคุณดูเนี่ยหลังแท่งแดงเนี่ยมันต้องต่ำกว่าแท่งแดงเสมอใช่ไหม แต่ปีนี้มันเป็นปีมหัศจรรย์ แท่งแดงกับแท่งเขียวมันเสมอกันเห็นไหมมันเกือบจะเสมอกันเป็นมันเท่าๆกันเลยคือถ้าเป็นกราฟที่แท่งแดงกับแท่งเขียวเสมอกันนี่เวลาขึ้นมันจะขึ้นเยอะนะ คุณไปดูสินะฮะคุณไปดูทาง pattern น่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดแท่งแดงกับแท่งเขียวเสมอกันเนี่ยนะส่วนใหญ่ไอ้แท่งถัดไปนี่มันจะใหญ่กว่าเดิมเสมอนะ รอบนี้มันอาจจะอภิมโหฬารเลยก็ได้นะมันอาจจะลากพากันขึ้นไปเป็นล้าน เป็นล้านเลยหรือเปล่าดูกันไปอีกทีนะ ส่วนตัว Terraport DeFi ก็อาจจะได้รับการ lead ใน Coin Market Cap นะฮะก็ดูกันไปสำหรับตรงนี้ ส่วนเรื่องคำพยากรณ์นะมีหลายคนถาม ไอ้คำพยากรณ์ประจำปีเนี่ยนะฮะหนึ่งที่คุณต้องมีแล้วชัดเจนเลยหนึ่งคุณต้องได้ลัคนาที่ถูกต้องก่อนนะ ไม่ใช่ว่าคุณมีเวลาเกิดแล้วเวลาเกิดคุณเนี่ยมันอาจจะผิดก็ได้นะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้คำพยากรณ์ตรงนี้เนี่ย มัน จะบอกอย่างนี้ มันไม่ได้พยากรณ์นับวันที่1มกรามันนับวันเกิดสมมุติคุณเกิดเนี่ยนะ ในวันที่16ตุลาเงี้ยคำพยากรณ์ของปี67มาเริ่ม16ตุลาไปของปี67ถึงปี68ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเกิดปลายปีแล้วมาขอของปี66นะของปี66 67ถึง68ปี66ถึง67เนี่ยคุณจะขาดทุน เพราะว่าคำพยากรณ์บางอันมันจะเกิดไปแล้วนะส่วนไอ้คนที่มาขอนะตั้งแต่ปี67ไปถึงปี68เนี่ยคำพยากรณ์ก็จะไปเกิดปลายปี แต่บางคนก็มาบอกผมว่าเอาของปี66กับปี67ด้วยอันนี้ต้องแจ้งด้วยนะฮะว่าจะเอาช่วงไหนถ้าเกิดใครไม่แจ้งเนี่ยผมจะคำนวณปี67ไปถึงปี68ให้ นะบางคนมาขอ1ปีนะฮะคำทำนาย1ปี2ปี3ปีนะแต่อย่าขอไปถึง10ปีเลยเอาแค่3ปีก็พอนะคุณไม่ต้องไปไกลขนาดนั้นนะเพราะว่าตอนนี้คิวมันยาวและอีกอย่างหนึ่งจะบอกอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไลน์ผมเนี่ย มันเต็ม 5,000 เนี่ยเพื่อนผมมันเต็ม 5,000 มันตั้งแต่ตั้ง2ปีแล้วนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่จะ add ไลน์ใหม่เนี่ยจะต้องไปเปิดการปฏิเสธการรับข้อความจากคนไม่รู้จักอะไปปิดไอ้ฟังก์ชันตัวนี้มันถึงจะคุยกับผมรู้เรื่องอะนะฮะบางคนคุยกับผมแล้วไม่เห็นข้อความที่ผมทักกลับไปเพราะคุณไปปฏิเสธไอ้ปุ่มตรงนั้นนะอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะ ส่วน Solana นะจริงๆ Solana เนี่ยกับตัว Ethereum เนี่ยลอกการบ้านกันอยู่นะคุณดูสิลอกการบ้านเหมือนไหม ก๊อปปี้เหมือนเดี้ยเลยนะฮะฉะนั้นเนี่ย Solana รอบนี้อาจจะขึ้นไปไกลกว่าเท่าๆกับ Ethereum ก็ได้นะ ฉะนั้นเนี่ยตัว Solana เนี่ย copy pattern แบบ Ethereum นะเนี่ย pattern เหมือนกันมากเลยนะลอกการบ้านลอกการบ้าน ฉะนั้นนะถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงนี่ผมหาพ่อคิดมาคิดก่อนนะลูกคิดมันคงไม่พออ่ะนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูกันไปสำหรับ ตรงนี้นะฮะวันนี้ก็คงจะมีหลายคนฉลองชัยกับบิตคอยน์นะฮะที่พุ่งขึ้นนะ อีกอันนึงนะผมก็พูดถึงเรื่อง ถ้าเราเปลี่ยนสิ่งที่เสี่ยงกว่ามาเป็นเสี่ยงต่ำสุดนะก็คือเปลี่ยนจากหวยใต้ดินเนี่ยมาเป็นคริปโตเนี่ยอย่างน้อยเงินมันยังอยู่นะแล้วก็ได้เก็บเงินด้วยนะฮะผมก็แชร์นะอันนี้ก็เป็น คลิปของคุณพอนะก็ไปฟังดูนะฮะอันนี้ส่วนอันนี้ก็มาปลุกใจนะสายกาวนะจะได้มีกำลังใจ ส่วนไอ้คำพยากรณ์อย่างที่บอกแหละมันไม่ได้เริ่มนะตามวันที่1มกรามันเริ่มวันที่คุณเกิดนะสมมติคุณเกิดวันที่19มีนาคำพยากรณ์มันก็จะเริ่มต้นตั้งแต่19มีนา67ถึง18มีนา68เป็น1ปีนะต้องเข้าใจอย่างนี้นะคุณจะจองเร็วจองช้าไงอ่ะยังไม่ถึงวันเกิดคุณอ่ะคุณไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบบางคนบอกหูอยากจะได้เร็วนะแต่ถ้าเกิดคุณไปเกิดเมษาเงี้ยผมส่งให้ใกล้ๆมีนาได้เลยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้จองเนี่ยคือคุณจะได้รับคำพยากรณ์ที่พิมพ์ให้ ไม่ต้องเร่งนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าผมต้องกัดต้องพิมพ์นะต้องพิมพ์เป็นข้อความแล้วก็เกาข้อความให้มันสละสลวยนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ต้องการให้ผมเกาข้อความมันก็จะทื่อๆนะ ส่งให้มันก็จะทื่อๆหน่อยก็จะเป็นคำพยากรณ์อันนี้เป็นกรณีที่ไม่ต้องการถามอะไรนะแค่อยากรู้ ภาพรวมนะประจำปีหนึ่งเท่านั้นว่าปีนี้จะมีเรื่องอะไรบ้างแต่ถ้าเกิดคุณมีคำถามว่าเนี่ย นะ จะแก้การเงินยังไงนะจะแก้ดวงยังไงนะจะต่ออายุไขยังไงนะจะแก้ปัญหาเรื่องสุขภาพยังไงคุณต้องจองคิวตามปกตินะมันนานหน่อยนะฮะแต่มันถามได้เต็มที่นะแต่ถ้าเกิดคุณมาแบบนี้ก็จะไม่มีคำถามแต่คุณจะได้คำพยากรณ์เป็นข้อความที่พิมพ์ส่งให้ทางไลน์ไปอ่านสำหรับคนที่ ไม่อยากคุยอ่ะขอแค่คำพยากรณ์เอาไปอ่านเท่านั้นนะก็จัดให้ตามนี้จะได้ไม่ต้องรอคิวนะก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ